Tinkertown ใน part ที่ 6 น่าจะ 6 แหละ โอเค แล้วตอนนี้ผมกลับมาที่บ้านสาขา 3 ของเรานะครับ ผมทำการเจาะผนังออกไป แล้วก็ใส่เตาหลอมแบบนี้ ใส่ตู้หนังสือที่ไม่ได้ใช้อะไรได้ สวยไหม ปูพื้นด้วยนะ สวยไหม และตอนนี้ผมจะทำการ craft อันนี้ขึ้นมา Copper Pickaxe ใช่ เป็น Pickaxe ระดับ 2 ป๊าบไปเดเอามาสลับกัน ของที่ไม่ได้ใช้ เก็บ เฮ้ย นี่ โทเทม เอาไว้ที่นี่แล้ว ปลูกฝังมัน เอาโทเทม เอามายืนเป็นบอยแบนด์ตรงนี้ไหม นี่ มีกี่อัน นี่ บอยแบนด์ เรียงไปเด็ <laughs> โอเค ไปทดสอบ pickaxe ใหม่กัน ขุดนี้ได้ไหม ขุดได้ มาแล้วเว้ย แลนฟ้า ตีแรงด้วยเดี๋ยว ตี8ตี10แรงกว่าขวานอีก สู้กับกอบลินน่าจะได้อยู่นะ ใช่ไหม ไม่รู้อะเดี๋ยวต้องเอาไปตีดู แล้วนี่เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยเคาะนานเกิน อันเดียวโอ้ มากอบลิน มาเจอ pickaxe หน่อย pickaxe เทพ ตีไป7เดตี6ตี7ได้อยู่ แรงกว่าขวานอีก โอ้โห ตีทีเดียว 2ที 2ที ปกติตี3เนาะ โอเค เฮ้ย ตอนนี้เรามาแบบเทพมาก เดี๋ยวต้องเอาสีฟ้าไปหลอมดูอะไม่รู้มันเป็นอะไร ของแงะหน่อยนะ อันนี้มันเป็นรั้วสวยดีอะไม่อยากรื้อเลย ไปรื้อข้างล่างดีกว่า มอนมันตีไม่แตกด้วยไง ถ้าเวลามันบุกบ้านเราอะ เดี๋ยวตรงนี้ต้องทำประตูปิดว่ะ เผื่อมีตัวอะไรงอกออกมา เดี๋ยวลองตีเลย จำได้มันตีอยู่20ครั้ง เอาใหม่ เอาใหม่ เอาอันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 เฮ้ย 11 ที ตีแตก ปกติ 20 นะเว้ย pickaxe อันเก่าอะตี 20 ครั้ง ผมนั่งนับอยู่ โอเค ได้ทรายมา แสงสีสวยจริงๆ ไปลองไปหลอมของดูดิ อ๋อ มันคือ iron bar ครับไป ถ่าน charcoal ทำมาจากไม้เห็นไหม ครับ charcoal ตอนนี้เรา craft ขวดได้ไหม craft ไม่ได้ขาดทรายอีกเยอะเลย เฮ้ย iron pickaxe เจ๋ง เอาเด craft มาแต่ วันนี้ตอน craft pickaxe โอเค เมื่อกี้เราเคาะตรงนี้ไป11ที เดี๋ยวลองอันนี้ไปเคาะดูดิ1 2 3 4 5เฮ้ย5ที อย่างนี้เราฟาร์มทรายสบายแล้วไปหลอมลูกขวดดูดิ อยากจะรู้เหมือนกันเอาขวดไปทำอะไร ทำไมนี้เคาะนานจัง แต่ละทีไม่คงไม่เท่ากันตามไอตัวเลขใช่ไหม อย่างนี้เราก็เจาะห้องสบายเลยเด ผมว่า กำลังจะทำเป็นห้องเลยแต่ไม่เจาะอีกอันบ้าบอ โอเค เมื่อกี้เคาะกี่ทีไม่รู้ อันนี้2ที เคาะ2ทีก็ได้เว้ย มีมอนไหมครับ ขอตีหน่อยครับ นี่ไง ตีทีละ8ทีละ10โอ้โห โหด โหด ดาบไม่ต้องแล้ว โยนทิ้งแล้วมั้งเนี่ย เอาทิ้งไปเถอะ ดาบอะ ดาบกระโหลก อันนี้มัน pickaxe ขั้น3มันก็ต้องโหดอยู่แล้วเนาะ เอาดาบเก็บไปเกะกะ ตอนนี้เราหลอมอะไรได้อีก เอามาอีกอันหนึ่งจับ แต่เราต้องไปหา silver bar กับไอ gold bar มันน่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ ใช่ไหม แต่ตอนนี้เราต้องเอากำแพงไปล้อมก่อน อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยเสื้อเกราะ รองเท้าเกราะ โอ้ยโคตรเทพเลย เฮ้ย นี่ดาบแบบดาบเทพๆ ใช้ iron bar 15 อัน เฮ้ย เดี๋ยว part หน้าแล้วกัน ส่วน part นี้เดี๋ยวผมต้องเอา อันนี้ไปล้อมก่อน ทำประตูด้วย door wood door wood บ้านนกเอามา ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรเหมือนกัน แต่ก็เอามา โอเค เดี๋ยวเอาบ้านนก บ้านนก บ้านนก บ้านนกหล่นนะ เฮ้ย หล่นจริงด้วย โอเค ตอนนี้เราจะเอาทรายเก็บไว้ในกล่องก่อน เพราะเรายังไม่ได้ใช้ ปั๊บ เอาบ้านนกมา เอาบ้านนกใส่ตัวไว้ เอาไปตั้ง ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน ไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกันบ้านนกเนี่ยทำอะไรไม่ได้แค่ของประกอบฉาก โอเค ตอนนี้เมื่อกี้เราคราฟอะไรมา ไงประตู เราทำการปิดมัน โอเค แล้วก็ประตูใส่ นี่ ขอปิดแบบเหนียวๆนะกันเหนียว ก็สำหรับวันนี้เอาแค่นี้แล้วกันนะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ